Bass in your face.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอาราดากาสนิ
สวัสดีครับ ผมนายศรีโชค แซ่เล้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาอุดมสกุลทิพย์นะคะ เป็นตัวแทนจากชมรมวิชาชีพสาขาการจัดการนะคะ วันนี้นะคะจะมาอธิบายจรรยาบรรณและคุณสมบัติของการเป็นผู้ประกอบธุรกิจนะคะ
ท่ามกลางการแข่งขันทางธุรกิจที่ทวีความรุนแรง จรรยาบรรณหลักปฏิบัติวิชาชีพจึงมีความสำคัญและประโยชน์อย่างยิ่งต่อธุรกิจหลักทรัพย์ ทั้งที่เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับระบบธุรกิจโดยรวม
จรรยาบรรณนะคะเป็นหลักการในการทำงานที่พนักงานพึงปฏิบัติด้วยจิตสำนึกที่มีคุณธรรมและมีความเสมอภาค ไม่ว่าหลักการปฏิบัติจะกำหนดไว้หรือไม่ เป็นการเปลี่ยนระบบจากการควบคุมเป็นการกำกับและดูแล โดยไว้วางใจในความรับผิดชอบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานนะคะ จรรยาบรรณนะคะเป็นเรื่องของสามัญสำนึกในจิตใจหรือมโนธรรม เป็นสิ่งที่สูงกว่าข้อบังคับทางกฎหมายค่ะ เป็นอุดมคติในการประกอบอาชีพ ดังนั้นเพื่อให้พนักงานทุกท่านในทุกระดับชั้นมีจรรยาบรรณที่ดี เพื่อสร้างภาพพจน์และชื่อเสียงที่ดีสู่องค์กรนะคะ บริษัทจึงได้กำหนดแนวทางในการประกอบธุรกิจขึ้น เพื่อให้พนักงานทุกท่านยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน หลักการจรรยาบรรณของบริษัทมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
หนึ่ง ความซื่อสัตย์ ความเป็นธรรม ความรับผิดชอบในการประกอบธุรกิจ สอง การประกอบธุรกิจเยี่ยงผู้ประกอบการวิชาชีพ สาม การปฏิบัติตามกฎและมาตรฐานที่กำหนด สี่ การรู้จักลูกค้า ห้า การเปิดเผยข้อมูลแก่ลูกค้า หก การรักษาความลับของลูกค้า เจ็ด การป้องกันความขัดแย้งทางผลประโยชน์ แปด การเก็บรักษาทรัพย์สินของลูกค้า เก้า การดำรงฐานะการเงิน และ สิบ การให้ความร่วมมือกับองค์กรกำกับดูแล
และทั้งนี้บริษัทได้กำหนดแนวทางโดยใช้หลักเช่นเดียวกันกับแนวทางในการประกอบธุรกิจหลักทรัพย์ เรื่องแนวทางในการประกอบธุรกิจของบริษัทหลักทรัพย์ และสำนักงานคณะกรรมการกรมการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ฉบับวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าสี่สาม นำมาปรับปรุงใช้ในธุรกิจด้านสัญญาและขายล่วงหน้าเพื่อให้พนักงานทุกคนยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่อย่างดีที่สุดครับ
และดิฉันขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ